ขอกันมาหลายหลายสานทรงฟักให้ข่อยเบิ่งแน่ยายเพิ่นว่ามื้อนี้สิมาสานทรงฟักให้เบิ่งเด้อ ก็ลงไปหลายคลิปแล้วล่ะ มันอาจสิโดน มันอาจสิบ่เห็นเนาะ วิธีการทำก็คือวิธีการสานก็ยก ยกเส้นที่สอง ข้ามหนึ่งยกหนึ่ง เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆ เบิ่งตามรูปเด้อ ข้ามหนึ่งยกหนึ่งตลอด เอาจนอ้อม ง่ายๆ ลายนี่นะง่าย มันอยู่ที่เราจัดทรงเอา อืม นี่มันสิเป็นลักษณะนี้ เฮ็ดจนอ้อมพุ้นละ ลายนี่นะ เฮ็ดจนแบบว่ามันจอดกันจนว่า พอแถวที่สองก็เฮ็ดคือกัน ข้ามหนึ่งตลอด ยกหนึ่งข้ามหนึ่ง ยกหนึ่งข้ามหนึ่ง มันสิเป็นซองเป็นตาราง เป็นทรงของมันเอง เพราะมันดันกันเนาะ ตอกมันดันกันไง มันก็เลยป่อง มันก็เลยเป็นทรงฟัก รอดูตอนแถวที่สองเนาะ บัดนี้แถวที่สอง อันนี้แถวที่หนึ่ง มันยังบ่ชัดเจน ต่อไปแถวที่สองก็ข้ามหนึ่งยกหนึ่ง เฮ็ดคือเก่า ไปเรื่อยๆ ง่าย ลาย ลายนี่นะง่าย มันง่ายแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดทรงยังไงให้มันสวย มันขาดกระฉีกออก อืม รอดูตอนเสร็จเนาะ มันก็น่าสิเป็นจังซี่ไปเรื่อยๆล่ะ นี่คือแถวที่ห้าแล้ว มันก็เริ่มบาน เริ่มอ้วนออกมาแล้ว นี่เริ่มอ้วน เริ่มสิเป็นหน่วย เริ่มสิเป็นทรงฟัก บัดนี้วิธีการจัด จัดจังใดว่าสิยายกัน จัดก็คือจัดแบบนี้ ค่อยๆเฮ็ด เฮาก็เบิ่ง เบิ่งช่อง ถ้าช่องใดห่างเกินไป เฮาก็ใส่นิ้วจังซี่ ยู้เข้า นี่ ช่องอย่าให้ห่างหลาย มันสิเห็นด้านในแล้วมันจะบ่สวย สานแต่ละเทื่อแต่ละรอบก็ต้องจัดเด้อ เราต้องทำการจัดนะ ก็จัดก็สิจัดประมาณนี้ จัดแบบนี้ล่ะ ไม่ให้ช่องมันห่างเกิน ไม่ให้มันยืดเกิน อันนี้ลายที่แปดแล้ว นี่ลายสุดท้ายแล้ว ยายเรณูจะเอาอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตอกไม้ไผ่บ้านความยาวมันก็ได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ประมาณสี่สิบเซน ตอกเส้นตอกนี่ประมาณสี่สิบเซน ได้อยู่ที่แปดลาย แปดแถว แปดแถว แล้วกะยายเรนูสิบ่เฮ็ดสูงกว่านี้ มันบ่งาม แล้วตอกข่อยก็บ่ฮอดนะ ถ้าที่เห็นแบบในตลาดหรือว่าอีหยังที่เป็นแบบทรงยาวๆใหญ่ๆมันบ่แม่นไม้ไผ่บ้าน มันเป็นไม้อีกไม้หนึ่ง แต่ว่ายายเรนูถนัด ถนัดไม้ไผ่บ้าน เพราะว่ามันสวยดี ไม้ไผ่บ้านมันจะสวย มันจะทนกว่าทุกๆไม้ วันนี้ลายที่แปดเนาะมันก็สิบานออกจังซี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดสิให้มันหุบ เราอยากให้มันหุบเข้าให้มันมุนล้มป้อมก็ทำการจัด จัดรอบนี้ต้องจัดให้มันชิดกันเลย จัดรอบนั้นบ่ให้มันชิด รอบนี้จะให้มันชิดมันติดกันเลยนี่ วิธีการจัดก็บีบกดๆพร้อม ความสูงมันสิบ่ได้สูงไปกว่านี้แล้วของยายเรนูน่ะ เนี่ยข่อยสิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะ ความสูง แล้วตอกข่อยมันก็ได้อยู่ประมาณนี้ คือสูงสุดแล้ว ยาวสุดแล้ว ตอกไม้ไผ่บ้านเนาะ มันจะยาวยาวได้ประมาณนี้ล่ะ มันยาวบ่หลายดอก นี่ เวลาจัดเราต้องจัด มันจะมุนลมป้อมเข้าไปแล้ว ให้มันหุบเข้า มันก็จะหุบเข้าแล้ว แล้วบัดนี้เราก็สาน สานลายต่อไปก็คือลายตีนเต่า ที่บ้านเอิ้นลายตีนเต่าเนาะ นี่ ข้ามสองยกสอง ไปเรื่อยๆ รอดูตอนเสร็จดีกว่าเนาะ ลายนี้ง่ายอยู่ดอก อันนี้ก็ลายทั่วไป ลายตีนเต่า แล้วก็ตกลายไผ่ แล้วก็ม้วน แล้วก็แล้วแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง วันนี้สิมาสานฝั่งนี้ ทรงฟักนะเนี่ย ทรงฟัก อันนี้สิสานอันนั้น กระปุกใส่เงิน เสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้ว อันนี้ นี่กับฝั่งนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการพับ อันที่เห็นบ่แม่นว่าสิได้ยาวแบบนี้เด้อ เราต้องไปพับก่อน บางคนก็ว่าข้อยเห็นเจ้าสานหน่วยยาวยาว ข้อยอยากได้ยาวแบบนั้นเพิ่นว่า มันบ่ได้ มันบ่แม่น มันเป็นทรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องไป เราก็ต้องเอาไปพับ ต้องไปพับให้มันอยู่ อยู่ซ้ำนี้ อยู่ลักษณะนี้ ถ้าแบบนี้มันเฮ็ดบ่ได้